งานนี้ต้องถามทททนะคะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เพราะว่าเป็นหน่วยงานหลักค่ะ ที่ทำหน้าที่ในการดูแลแล้วก็จัดแคมเปญกระตุ้นเรื่องของการท่องเที่ยวในประเทศไทย วันนี้จะมาพูดคุยกันกับคุณฐาปณีเกียรติไพบูลย์นะคะ รองผู้ว่าการด้านการตลาดในประเทศ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท สวัสดีค่ะท่านรองคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นี่ไปที่ไหนเนี่ยนะคะเน้นไปเชียงใหม่มาภูเก็ตหรือแม้แต่อยู่กรุงเทพเนี่ยโอ้โหคนคึกคักมากเลยนะคะ
นี่ค่ะ
เรียกว่าเป็นไฮซีซั่นของการท่องเที่ยวจริงๆ
ค่ะ ต้องยอมรับจริงๆเลยนะคะว่าสิ่งที่เห็นกับตานะมันคือสิ่งที่มันเป็นสภาพความเป็นจริงตอนนี้เลยทุกคนออกเดินทางท่องเที่ยวแล้วอย่างที่คุณหนิงบอกอะค่ะว่าไม่ใช่แค่เมืองหลักนะคะตอนนี้เมืองรองใน
ค่ะ
ที่เนี่ยที่พักอัตราการเข้าพักหรือที่เราบอกว่าเราต้องคอยมอนิเตอร์ตัว occupancy rate เนี่ยมันดีกับทุกภูมิภาคเลยเอางี้ดีกว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นช่วงที่เป็นวันหยุดยาวหรือว่าวันหยุด
อืม ค่ะ
มีงานเทศกาลอะไรต่างๆเนี่ยบางพื้นที่เกือบ 100% นี่คืออัตราการเข้าพักนี่ถือว่าต้องขอบคุณนะคะขอบคุณนักท่องเที่ยวไทยขอบคุณคนไทยแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าต้องขอบคุณผู้ประกอบการขอบคุณเจ้าของบ้านเพราะว่าเขาก็เตรียมความพร้อมมาอย่างดีนะคะในการที่จะรองรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะ
โอ้โห ค่ะ ค่ะเห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วเนี่ยก็ดีใจแทนผู้ประกอบการนะคะทุกส่วนเลยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ทีนี้ถามท่านรองแบบนี้ค่ะว่าถ้าภาพรวมเอาตลอดทั้งปีนี้นะคะในช่วงประมาณ10
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดือนที่ผ่านมาหลังจากที่เราเปิดเรื่องของการท่องเที่ยวผ่อนคลายมาตรการโควิดเนี่ยภาพรวมตัวเลขเป็นยังไงบ้างทาง
ค่ะ ค่ะ
นักท่องเที่ยวไทยและก็ต่างชาติด้วย
ค่ะ ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยเราก็ประเมินสถานการณ์กันตลอดนะคะเพราะว่าสถานการณ์ของโควิดมันผันผวนมากเดี๋ยวมันขึ้นเดี๋ยวมันลงเดี๋ยวมันมีการกระจายเดี๋ยวมันมีต้องหยุดต้องอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีการประเมินตัวเลขทีนี้การประเมินตัวเลขตั้งแต่ต้นปีเนี่ยเราจะมีทั้งที่เป็นแบบ
ค่ะ ค่ะ
best case เป็น base case แล้วก็เป็น worst case scenario ในส่วนของการท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยอันเนี้ยมันค่อนข้างที่จะเรายังไม่สามารถที่ตอบได้ณตอนนั้นในตอน
อืม
ต้นปีเพราะว่าเราไม่รู้ว่าแต่ละประเทศเนี่ยเขาจะมีการปลด เขาเรียกว่าปลดล็อกในการเดินทางท่องเที่ยวหรือประเทศไทยเราปลดล็อกในการท่องเที่ยวยังไง
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเราก็จะประมาณการนักท่องเที่ยวอยู่ที่ประมาณสัก5ล้านอย่างดีที่สุดนะคะในส่วนของตลาดต่างประเทศส่วนในตลาดท่องเที่ยวไทยเนี่ยเราบอกเลยว่าถ้า5ล้านเนี่ยมันจะยังไม่ทำให้ผู้ประกอบการไทยยิ้มได้ดังนั้นเนี่ยเราก็จะขอรับตัวเลขที่เป็น best case scenario ก็คือที่160ล้านคนครั้งหรือที่อยู่ที่การเยี่ยมเยือนผู้เยี่ยมเยือนประมาณสักเกือบ200แต่ว่านักท่องเที่ยวจริงก็ประมาณ165ล้านคนครั้งรายได้เนี่ย656,000 ล้าน
ค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นเกือบ 70% ของปีฐานปกติก็คือปี
อืม
62 ตอนนี้ค่ะต้องบอกคุณหนิงเลยนะคะว่าตอนนี้รัฐบาลให้โจทย์เรามาแล้วนะคะว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติต้องได้10 ล้านคนเพราะว่า
ค่ะ
เรามีการเปิดเขาเรียกว่า เราไม่มีกฎข้อบังคับในเรื่องของโควิดแล้วเราเป็น fully relax เรียบร้อยแล้วแล้วนักท่องเที่ยวก็กลับมาจริงๆ
ใช่ ค่ะ
ถ้าดูในตอนต้นปีเนี่ยเราจะเห็นว่าฐานนักท่องเที่ยวจะเป็นตลาดระยะคือช่วงมกราคมกุมภามีนาจะเป็นตลาดนักท่องเที่ยวระยะไกลเดินทางเข้ามาอาจจะยังติดในเรื่องของการที่จะต้องมีการอยู่ในควอรันทีนก็จะใช้จ่ายเงินค่อนข้างเยอะต่อหัวนี่ก็ประมาณสัก
อืม
77,000 แต่พอตอนนี้พอช่วง
ค่ะ
quarter ที่3เนี่ยก็จะเป็น ตลาดนักท่องเที่ยวระยะใกล้เข้ามามากขึ้น แต่ในช่วง quarter ที่3 quarter ที่4 quarter สุดท้ายเนี่ยแหละค่ะเดี๋ยวนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ long haul เนี่ยก็จะกลับเข้ามาอีกแล้ว ดังนั้นเนี่ยพอเราดูแล้วนะคะว่าในช่วงต้นปีจนถึง ตอนนี้เดือนพฤศจิกา
ค่ะ
นักท่องเที่ยวล่าสุดนะคะเมื่อวานอยู่ที่ 8.8 ล้านคนแล้วนะคะ
ใกล้แล้ว
ใกล้เคียงกับสิ่งที่เราต้องการก็คือ 10 ล้านคน เรากำลังคิดอย่างนี้นะคะว่าตอนนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะท่านผู้ว่าการเนี่ยท่านก็ได้สั่งการแล้วแหละว่าเราจะมีการจัด
ค่ะ
10 Million Day
อืม
ก็คือวันที่รับนักท่องเที่ยวคนที่ 10 ล้านในสถานที่international
ค่ะ
airport ต่างๆ ทั้งสุวรรณภูมิทั้งในส่วนของเชียงใหม่ ในส่วนของอีสานก็เป็นขอนแก่น หรือจะเป็นแม้แต่กระทั่งด่านสะเดา ซึ่งก็มีนักท่องเที่ยวชาวมาเลชาวสิงคโปร์เข้ามาค่อนข้างเยอะมาก เราจะไปขอบคุณนักท่องเที่ยวกันในวันนั้น